มีลูกเป็ดใหม่นะคะ ก็เลยพาทุกคนมาดู มาสำรวจนะคะ เขาเห็นเขาได้ยินเสียงเรานะคะ เขาก็เลยพาลูกเข้าไปลึกเข้าไปอีกนะคะ นี่ก็เหลืออีกหลายฟองยังไม่แตกเนาะยังไม่ออก ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ มี บางไข่ก็บางฟองก็จะ เป็นสีดำๆเนาะ ก็อาจจะไม่ไม่ได้ เนี่ยเขาเข้าไปลึกมากแล้วนี่ เพราะว่าเขาป้องกันเนาะเพื่อความปลอดภัยนี่ เห็นแต่ เห็นแต่ขนอกหน้าอกสีขาว นี่ ในบริเวณนี้ก็จะมี มาดูว่ามีตัวอื่นไหมเนาะ นี่ อะไรวะ อ่านี่ แม่เทานะ ไอ้แม่เทา แล้วก็แม่ สีดำเนาะ ดำท่าพระ อืม นี่ว่าจะ พามาดูลูกเป็ดนะแต่ว่าเขาเข้าไปลึก เข้าไปลึกเกินไปมองไม่เห็น อ่าเรามาเจออีกแม่หนึ่งค่ะทุกคน อ่าแม่นี้กำลังจะออกนะคะก็มีออกแล้วบ้างแต่ และกำลังแบบไข่ เนี่ยไข่เพิ่งจะแตกออกอะ่ะ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหม เดี๋ยวซูมให้ดูนะ เนี่ย นี่ฟองใกล้ๆอกแม่เขานี่ ปริปริออกมาแล้วนี่ เนี่ยมี มีรอย แยกออกมาแล้ว น่าจะมีลูกแล้วอยู่ใต้ปีก ลูกน่าจะออกแล้วอยู่ใต้ปีกกกให้ความอุ่นอยู่ ตัวนี้จะอยู่ข้างนอกแล้วทุกคนนี่ ตัวนี้น่าอันตรายเสียงกาอยู่แถวนี้เลย ตัวนี้อยู่แถวกอง กองฟางไอ้คอกวัวเก่าทุกคนนี่ เนี่ยอยู่ใกล้กับถนนนี่อันตราย เผื่อหมาแบบหมาจรนะหมาจรผ่านไปมาเนี่ย นี่ อันตรายนะแต่ว่าเขาทำเขามาหารังเองนะทุกคน เขาจะเลือกที่ที่เขาชอบนะ เดี๋ยวแม่เอาจะพาไปดูที่แม่เตรียมไว้ให้เนาะ นี่อีกตัวหนึ่งนะทุกคนนี่ ตัวนี้อยู่ในรางรางอาหารวัวนะอันนี้เป็นคอกเก่าเนาะ คอกวัวเก่า ไม่ได้เลี้ยงต่อเนาะ ตอนนี้วัวราคาลงอย่างอย่างแรงนะ ราคาวัว เนี่ยทุกคนนี่เป็น ไอ้รังที่เราทำเตรียมให้เขาเนาะ รังให้เขามาไข่นะ นี่ ไม่ไม่ไข่นะเพราะว่าไม่ชอบ ไม่ชอบ เนี่ยก็เลยเขาต้องเลือก หาที่ชอบที่เขาชอบนะที่ชอบที่ชอบ <laughs> ฟังแปลกๆไหม นี่แหละทุกคน วันนี้ก็พามาสำรวจนะทุกคนนะสำรวจ ว่ามีแม่เป็ดไข่ กกไข่หรือว่าก็เลยมาเจอ แม่เป็ดที่ ลูกออกมาแล้วเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ ติดตามเนาะอันนี้เป็นบรรยากาศด้วยกัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ นี่เป็นบริเวณรอบๆนะ ช่วงนี้เป็ดยังเล็กอยู่นะคะทุกคนยังไม่มีเป็ดโตพอขายจำหน่ายเนาะ เพิ่งจะแบบขนปีกเพิ่งจะ เพิ่งจะงอกอะเนาะแล้วก็มีแต่ลูกๆเป็ดตัวเล็กๆขอบคุณที่ติดตามขอบคุณทุกคนที่ กดติดตามกด subscribe ให้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ